ชาวเน็ตงง อกเกือบหัก ล่องลอยสู่อ่าวไทย สุดอีหยังวะ โรคไตเรื้อรังก็มา ยังคงทำให้คนดูนั้นต้องบ่นอีหยังวะ กันต่อค่ะกับ EP ล่าสุดนะคะสำหรับอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ละครเรื่องดังของผู้จัดแอนทองประสมค่ะ หลังช่วงต้นๆเรื่องนะคะของตอนที่ผ่านมา ดูเหมือนจะเข้ารูปเข้ารอยค่ะ ที่ควรจะเป็นไปได้หลังจากงานนี้ออกจากทะเลจนกลายเป็นสวรรค์เบี่ยงไปในตอนที่แล้วแล้วล่ะค่ะ แต่พอดำเนินเรื่องมาถึงช่วงท้ายๆมหากาพย์บทโศกที่ไม่มีในนิยายก็ด่าหน้าเข้ามาหาเทียนและเมยค่ะ อีกระลอกจนได้นะคะ เมื่อนางเอกที่ท้องแก่ใกล้คลอด เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังค่ะ งานนี้ดราม่าก็มาเต็มๆซีนน้ำตาของพระนางแทบจะท่วมจอกันเลยทีเดียวค่ะในขณะที่คนดูทางบ้านก็น้ำตาท่วมทวิตเตอร์เช่นกันเลยล่ะค่ะ เพราะรู้สึกงงงงวยงวยว่านี่ตูดูละครเรื่องอะไรอยู่ฟะ และงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะอัดอั้นมากๆ จนบ่นยาวเหยียดลงในโซเชียลมีเดียเลยนะคะว่ามันเป็นอะไรที่พังสุดๆแล้วตั้งแต่ดูละครมา ตอนจบเรื่องนี้คือไม่ไหว ดูอย่างทุลักทุเลผู้จัดผู้กำกับและผู้เปลี่ยนบทต้องรับให้ได้นะ ที่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ ที่เขาวิจารณ์แบบนี้ เพราะเขาผิดหวังเหมือนถูกหลอกให้รักมานาน 12 ปี พอเข้าปลายปีที่ 13 ใจเริ่มเปลี่ยน ผ่านปีที่ 14 เขาบอกเลิก และแทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ถึงปีที่ 15 เลยทีเดียว เป็นแบบนี้เลย เปลี่ยนบททำไมหรอคะ ไม่เข้าใจ อยู่ด้วยกันหลายๆคนไม่มีใครเตือนกันบ้างหรอว่ากำลังจะออกทะเล จู่ๆเปลี่ยนบท เปลี่ยนโล แล้วมาบอกว่าจะสอนพระเอกให้รักให้เป็น รักให้เป็นบ้าอะไรสำหรับคนที่อ่านนิยายจบแล้วทุกคนเขาคิดแบบนี้ค่ะ มาฟังค่ะ มาฟัง ข้อที่ 1 คนชอบเพราะการดำเนินเรื่องโดยนางเอกแอบรักมาตั้งแต่เด็ก และใช้ตัวตนของตัวเองจีบพระเอกโก๊ะโก้ใสๆ บทมันน่ารักมากกุ๊กกิ๊กดูแล้วคลายเครียด ข้อที่ 2 พระเอกเป็นตัวที่ทำให้เนื้อเรื่องมันเดินเกลียน ปากร้าย แต่มีมุมน่ารักที่ทำให้นางเอกรัก คนอ่านเขาสัมผัสได้ พระเอกไม่ได้เลวแค่ปากแข็ง แนวพระเอกเกาหลีอ่ะคนรุ่นใหม่เขาชอบกันจ้าพี่จ๋าข้อที่ 3 เคมีหมากมิวคือดีโคตรๆตรงกับนิยายเป๊ะๆ อันนี้คือที่สุดของที่สุดเข้าใจด้วยค่ะ ข้อที่ 4 EP 1-12 อันนี้คุณทำออกมาดีมากกราบเลย ข้อที่ 5 ตัวละครทุกคนเล่นได้สมบทบาทมาก มันสนุกจนคนเขาติดงอมแงม ข้อที่ 6 บทจบในนิยายคือดี ดีมาก รอแค่คุณนำมาปรุงให้ดี มันจะวิเศษสุดๆไปเลยเราอ่านนิยายเราคิดตามได้ เราเรียนรู้ตัวตนของตัวละครผ่านตัวหนังสือ ผู้เขียนนิยายเขาเขียนสื่อออกมาได้ดีผ่านตัวอักษร ทีนี้อยากถาม อะไรดลใจให้เปลี่ยนบทจบ อะไรคือสอนพระเอกรักให้เป็น เรียกได้ว่าส่วนรายอื่นๆนะคะ ก็จัดหนักจัดเต็มบ่นลงในทวิตเตอร์ไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันมากๆเลยล่ะค่ะ และงานนี้นะคะ เราก็ต้องมาเตรียมตัวรอลุ้นแล้วค่ะว่าพี่แอนทองประสมของเรานั้นจะพลิกล็อกหรือว่าจะจบอย่างไรก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปละค่ะ